ไปแล้ว เครื่องบินไปแล้ว ค่ะ ตอนนี้เวลากะ ห้าโมงครึ่งแล้วค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ น้อยนาโอ้ยน้อยนาลูกนี้ เออเดี๋ยวเอาไปโบมแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้เอาไปโบมแล้ว ค่ะ นี่ต้นพักกระโดนเนาะค่ะ ต้นพักกระโดนน้ำค่ะ เด็ดยอดไปแล้ว เดี๋ยวค่ะ เบื้องหลังบ้านเสียงอย่างน้อ โอ้ตัดหญ้า เป็ด ข้ามมาเป็ดไก่กับเข่าคอกแล้วค่ะพี่น้อง อืม เป็ดไก่เข่าคอกแล้ว ตัดหญ้านะพี่น้องเนาะ เป็นตัดหญ้าหญ้ายาวแล้วค่ะ อืม น้ำเต็มสระแล้วค่ะ น้ำเต็มสระแล้ว สวัสดีจ้า ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ มาดามสาวเมืองสกลนครชาแนลจ้า ขอบคุณค่ะ